นายเอกนัฏก็ชี้แจงท่าทีเคลื่อนไหวว่าตลอดทั้งวันนี้ทางกลุ่มที่อยู่ที่กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับก็จะยังคงอยู่ที่กระทรวงการคลังแต่ว่าจะมีการเคลื่อนขบวนต่อในวันพรุ่งนี้และไม่เปิดเผยนะครับว่าจะไปที่สถานที่ใดส่วนทางแกนนำเองก็จะมีการทำหนังสือถึงองค์การสหประชาชาติรวมไปถึงสื่อต่างประเทศให้ส่งตัวแทนมาร่วมสังเกตการการชุมนุมแล้วก็ขอให้นำเสนอข่าวที่เป็นกลางโดยไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงด้วยครับ
มีความพยายามที่จะใส่ร้ายว่าการที่เราเข้ามาควบคุมบริเวณพื้นที่ของกระทรวงการคลังทำให้พี่น้องข้าราชการนั้นไม่สามารถรับเงินเดือนได้ ซึ่งตรงนี้นะครับเราได้รับข้อมูลจากข้าราชการของกระทรวงการคลังว่าไม่เป็นความจริง ขณะนี้เงินเดือนได้โอนไปที่ธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับ สามารถเบิกจ่ายได้ ในประเด็นที่2นะครับ มีการกุข่าวใส่ร้ายว่าการที่เรามาควบคุมบริเวณพื้นที่กระทรวงการคลังทำให้พี่น้องชาวนาไม่สามารถรับเงินจำนำข้าวได้ ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ ปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในการบริหารงานของกระทรวงพาณิชย์และธกส.นะครับ เนื่องจากกระทรวงพาณิชย์ไม่สามารถขายข้าวได้ จึงไม่สามารถนำเงินมาหมุนเข้าธนาคารธกส.และธกส.ก็ไม่มีเงินจ่ายให้กับพี่น้องชาวนามาเป็นเวลา2เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นอย่านำปัญหาตรงนี้มาบิดเบือนมาผูกกับการที่เราเข้ามาในกระทรวงการคลัง ในประเด็นที่3เรื่องของเงินผู้สูงอายุนะครับ ต้องขอบอกว่าปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นจากการบริหารงบประมาณของรัฐบาล ซึ่ง ผู้สูงอายุก็ไม่ได้รับเงินมา4เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ในประเด็นที่เมื่อวานนี้นะครับมีผู้สื่อข่าวนะครับชื่อคุณนิก ได้รับบาดเจ็บนะครับเล็กน้อยจากการที่มีประชาชนไปร่วมชุมนุมที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลและคุณนิกก็ได้เข้าไปแจ้งความกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล ต้องขอบอกนะครับว่าการแจ้งความว่าเราได้ไปทำร้ายร่างกายโดยเจตนาหรืออะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดไม่เป็นความจริงนะครับพี่น้องประชาชนเป็นพยานหลักฐานได้ทุกคนทราบดีครับว่าคุณนิกนั้นปฏิบัติหน้าที่เป็นสื่อมวลชนที่ไม่เป็นกลางนะครับรับใช้ระบอบทักษิณตลอดเวลาที่ผ่านมาเราจะให้ความร่วมมือแล้วก็ปกป้องพี่น้องสื่อมวลชนในภาคสนามที่มาทำหน้าที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสื่อในประเทศหรือจะเป็นสื่อต่างประเทศ
นอกจากนี้นะคะนายเอกนัฏยังกล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณได้ประกาศกรอบระยะเวลา 3 วัน ที่จะต้องเอาชนะให้ได้นะคะนั่นก็คือ 25-27 พฤศจิกายนนั้นยังคงเป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิมส่วนกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะมีการเปิดโต๊ะเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นนายเอกนัฏเปิดเผยว่ายังไม่มีการติดต่อมาแต่อย่างใดแต่หากมีการติดต่อมาก็คงต้องประเมินจากสถานการณ์ก่อนขณะที่กระทรวงการคลังในวันนี้ ไม่ได้มีการประกาศให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่หยุดงานแต่อย่างใดนะคะจึงยังคงมีเจ้าหน้าที่บางส่วนเดินทางมาเพื่อประเมินสถานการณ์แต่ประตูทางเข้าด้านล่างของทุกตึกในกระทรวงการคลังถูกปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้และไม่สามารถขึ้นบนอาคารได้มีเพียงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ยังคงทำงานได้ตามปกติเนื่องจากว่าเป็นตึกเดียว ที่กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้บุกเข้าไปยึดส่วนการจราจรโดยรอบของกระทรวงการคลังขณะนี้ยังสามารถสัญจรได้ตามปกติแต่คาดว่าในช่วงบ่ายที่กลุ่มผู้ชุมนุมมารวมตัวกันมากขึ้นอาจจะทำให้มีการติดขัดบ้างค่ะ